สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้น้องมีนะครับหลวงปู่บุญมานะครับ รุ่นมหาจักรพรรดินะฮะหรือรุ่นรุ่นที่เป็นพิมพ์เดียวกับสาริกาหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันและก็มีมาอัปเดต ให้พี่น้องได้รับชมนะครับและพี่น้องที่เป็นสมาชิกใหม่หรือเพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะครับนะวันนี้มีมาให้รับชมประมาณ สิบสี่ รายการนะครับในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับนะฮะบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันแน่นอนพี่สำหรับนะ อี พี วันนี้นะครับก็มีมาให้ สิบสี่ รายการนะครับในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดครับพี่นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยกันนะครับจัดส่งฟรีนะครับถึงหน้าบ้านนะครับทุกองค์เลยนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับจับคู่องค์ไหนพี่ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ราคาพิเศษเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยฮะนี่ฮะรายการที่หนึ่งน้องขออนุญาตตัดก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะรายการนี้พี่นะเป็นแบ็คโรเดียมลายทองและลายนาคนะครับนี่ฮะ เขาเรียกว่าเนื้อ สาม เค พี่นะนี่ฮะตอก สาม เค หรือเรียกว่าสามกษัตริย์ตอกโคดหัวเสือสองฝั่งนะพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบสองพี่รายการนี้นะฮะเนื้อสามกษัตริย์พี่ นะฮะดำทองนาคครับนี่ดำทองนาคนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับสวยงามนะครับ ต่อมาครับรายการที่สองนะครับจัดสร้างหกสิบเหรียญพี่รายการนี้เป็นเนื้อ สี่ เค ครับหรือเรียกว่าสี่กษัตริย์นะครับเหมือนเมื่อสักครู่นะครับแต่รายการนี้มีสีเงินเข้ามาเพิ่มครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบสองครับนะต่อโค้ดหัวช้างสองนะฮะเลขนะต่อโค้ด สี่ เค พี่นะครับรายการนี้แบ่งปันเท่ากันพี่นะครับสองร้อยแปดสิบบาทเท่ากันครับนะลองเลือกชมดูนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนเดี๋ยวมาลดให้นะครับนะจับคู่มาได้นะครับ ต่อมาฮะรายการที่สาม นี่ฮะรายการที่สามมาเป็นเนื้อสตะลงยาแดงอย่างนี้พี่นะฮะลงยาแดงแพงเสมอพี่นะครับนะดูฮะเนื้อสตะขัดเงานะครับนะลงยาจีวรเต็มผืนนี่ครับนี่ต่อโคดซอเสือต่อโคดนะฮะหัวช้างสองโคดเลยนะครับเลข code number องค์นี้นะครับนะสี่สิบเก้านะครับเลข code number หมายเลขสี่สิบเก้าพี่นะครับ นี่ฮะรายการที่สามนะครับพี่ๆนะครับรายการที่สามขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่สามนะครับ ต่อมาครับรายการที่สี่ นี่ฮะรายการที่สี่พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากชุบทองลงยาจีวรครับนี่ฮะรายการนี้เนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากชุบทองลงยาจีวรลงยาแดงเต็มสูบคุยพื้นนะฮะต่อโค้ดหัวช้างสองพี่นี่ครับเลข code number หมายเลขสิบห้านะครับสำหรับรายการที่สี่นี่ฮะสวยๆกันเลยครับนะนี่ฮะ รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่รายการถัดไปเป็นรายการที่ห้า นี่ฮะรายการที่ห้าครับนะเป็นลงยาม่วงมหาอำนาจครับนะลงยาจีวรเต็มสูบนะครับคุยพื้นเต็มระบบนะครับเงาเงาอย่างนี้เลยนะครับเลข code number หมายเลขสองห้าต่อโค้ดชองอต่อโค้ดหัวช้างด้านซ้ายและด้านขวาครับนี่ฮะเนื้อกระไหลเงินด้านนะครับนี่ฮะสวยๆกันเลือกก็กระไหลเงินพ่นทรายครับ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับลงยาม่วงนะครับเต็มสูบเลยนะครับรายการนี้แบ่งไปพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ห้าครับ ต่อมาฮะรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์คุยพื้นลงยาแดงครับนะน้องขออนุญาตตัดสักครู่นะฮะ บางรายการก็ตัดไปได้บ้างนะครับนี่ฮะรายการที่หก รายการที่หกพี่รายการนี้เป็นเนื้อกาสี่เออสามกษัตริย์นะพี่เนาะ เงินทองนาคนะครับสามกษัตริย์ลงยาพื้นแดง เนี่ยฮะ เลข code number หมายเลขหกครับ นะฮะเลข code number หมายเลขหกครับพี่รายการนี้นะมีองค์เดียวด้วยมั้งเนี่ยที่ลงยาอ๋อมีองค์หนึ่งนะรายการนี้เหมือนเดิมพี่นะครับขอที่สามร้อยบาทพี่รายการสามกษัตริย์ลงยาแดงขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะสำหรับรายการนี้รายการที่หกมาดูเลข code number กันที่เลข code number หมายเลขหกกระดกซับครับนะหมายเลขหกกระดกซับพี่นะเลข code number รายการที่หกนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์พี่เงินทองนะรายการนี้ก็ลงยาแดงเหมือนกันพี่เลข code number หมายเลขสามที่สองต่อโค้ดหัวเสือสองหัวพี่รายการนี้นะครับรายการที่เจ็ดนะครับนะรายการนี้เป็นสองกษัตริย์น้องขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่ เจ็ดนะครับนี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปด รายการที่แปดรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองครับนะฝังเพชรสีแต้นทรงสังกตินะครับนะฮะฝังเพชรสีแต้นทรงสังกตินะครับด้านหลังตอกสองกษัตริย์นะฮะตอกโค้ดหัวหัวช้างรอบเอ้ยก็ตอกโค้ดหัวช้างสองฝั่งพี่นะเลข code number ตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลขสามนะฮะเลขโค้ดตัวเดียวหมายเลขเดียวหมายเลขสามนะครับรายการที่แปดรายการที่ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้านะฮะอีกหนึ่งรายการครับนะยอดนิยมเหมือนกันพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะฮะต่ออนะพี่นะเลข code number หมายเลขห้าสิบสี่ครับนี่ฮะเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงพี่นะลงยาจีวรเต็มสูบนะครับนี่ฮะพื้นแดงๆสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะสำหรับรายการที่เก้าเลข code number ห้าสิบสี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เก้านะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบพี่รายการที่สิบนะเป็นลงยาม่วงนะฮะนี่ฮะเนื้อกระไหลทองพ่นทรายนะฮะเลข code number หมายเลขสามสิบหกรวมกันได้เก้าพี่เลข code number หมายเลขสามสิบหกรวมกันได้เก้าพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่สำหรับรายการเนื้อกระไหลทองเนี่ยฮะพ่นทรายพี่รายการที่สิบนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะยกคู่มาได้พี่นะเอาไปพี่คู่นี้ไหมหรือเอาคู่นี้ไหมพี่นะรายการที่ห้ากับรายการที่สิบนี่ครับเนื้อกระไหลเงินกระไหลกระทองลงยาจีวรเหมือนกันเลยพี่เลขโค้ดเบอร์หกห้านะเลขโค้ดเบอร์หกสองห้ากับสามหกนี่ฮะ องค์ละสองร้อยห้าสิบพี่คู่คู่ไปสี่ร้อยนี่หล่อเลยนะครับนะสวยเลยนะครับต่อมาฮะรายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับนะ รายการถัดไปครับมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเปิดออกมาพี่ นี่ฮะ รายการที่สิบเอ็ดพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสองครับเนื้อทองเหลืองซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสองพี่ลงยาเขียวเหนียวซับลงยาจีวรนะฮะรายการนี้นะฮะนี่ฮะรายการนี้ขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สองครับ รายการที่สิบสองพี่รายการนี้เป็นลงยาลงยาน้ำเงินคุยพื้นนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงินนะครับนี่ฮะสวยๆพี่นะครับคุยพื้นเต็มสูบเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสองนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันพี่ๆนะครับองค์ที่สิบสองแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสามมาเป็นเนื้อสองกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์สี่สิบเจ็ดนะครับมา น้องตัดให้รับชมพี่ รายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับนี่ฮะ นี่ฮะองค์เงินจีวรทองครับสวยๆพี่นะตัดลายทองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับตอกโค้ดหัวเสือหัวช้างสองพี่นะตอกโค้ดสองกษัตริย์นะให้รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดให้พี่มาสองร้อยห้าสิบบาทจัดให้พี่นะรายการที่สิบสามนะครับนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นาเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพ่นทรายเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์ต่อโค้ดหัวเสือสองฝั่งพี่ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่รายการนี้คุยพื้นเต็มสูบนะครับรายการนี้ขอแบ่งที่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่รายการนี้ขอแบ่งที่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับนะรายการที่สิบสี่นะครับบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันแน่นอนนะครับสำหรับรายการนี้นะครับรายการที่สิบสี่นะครับจัดให้สองร้อยห้าสิบบาทครับและรายการสุดท้ายของวันนี้ครับวันนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับทั้งหมดสิบสี่รายการลองเลือกองค์ให้ชอบลองเลือกองค์ที่ใจดูได้ครับนะถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยสำหรับวันนี้ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ